อ่ะฟังฟังฟังน้องนะคะ
แผนธุรกิจแอมเวย์
มาฟังเพื่อนก่อนนะคะ
ธุรกิจแอมเวย์ไม่ใช่ระบบธุรกิจลูกโซ่ สามารถตัดขาดจากกันได้ เมื่อคุณเป็นแพลตตินัมแล้ว ทั้งคุณและองค์กรของคุณจะตัดขาดจากผู้แนะนำ และขึ้นตรงกับบริษัทแอมเวย์เลย ธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ ตัดขาดจากกันได้เมื่อคุณได้รับการดูแลจนเก่งแล้ว แต่สายสัมพันธ์ยังดีต่อกันเหมือนเดิม
เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนก่อนนะคะ อ่า ถัดมาข้อหกนะคะเรามาดูหน้าเก้ากับหน้าสิบนะคะ อ่า หน้าเก้านะคะก็ขออนุญาตพี่กิ่งอ่านเลยนะคะแผนธุรกิจนะคะเงินส่วนลดพิเศษนะคะผู้นำ หกเปอร์เซ็นต์ จากการสร้างสายงาน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ อ่ะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเราดูตัวอย่างนะคะแล้วก็ดูภาพด้านซ้ายมือประกอบไปด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อคุณกับกช่วยกันสร้างธุรกิจในที่สุดธุรกิจกและทีมงานจึงเติบโตออกไปและมี พี วี ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะซึ่งได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งที่ต้องการทราบนะคะหน้านี้นะคะใครก็ตามที่สร้างกลุ่มธุรกิจรวมกันแล้วยอด พี วี เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น จะได้เงินส่วนลดที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น พี วี จะถูกตัดขาดไม่นำไปคิดรวมกับผู้สปอนเซอร์อีกต่อไปนะคะสังเกตใช่ไหมคะเนี่ยเขาจะมีขีดขั้นแบบนี้ก็คือตัดขาดจาก upline นั่นเองนะคะ เมื่อกอทำ พี วี เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บริษัทนำผลรวม พี วี กลุ่มกก็คือเท่าไหร่คะ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย คูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะและโอนเงินส่วนนี้เข้าบัญชีนายกและทีมงานของกทุกคนที่ทำได้ นะคะแม้ยอดธุรกิจกจะถูกตัดขาดไปไม่นำมารวมกับคุณแล้วแต่บริษัททราบดีว่ากทำไมคะสำเร็จทำสำเร็จได้เพราะ ได้รับการดูแลสนับสนุนจากคุณบริษัทก็เลยทำไมคะตอบแทนคุณด้วยเงิน
ตอบแทน
หกเปอร์เซ็นต์ คูณ พี วี ของกลุ่มกนั่นเอง ดังนี้นะคะ พี วี อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย คูณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาทนะคะ คำถามนะคะ ใช่ ใช่พอได้ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยเขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณทุกเดือน มีคำถามจากทุกท่านมานะคะเราช่วยคนหนึ่งคนให้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แอมเวย์จ่ายให้เราเท่าไหร่คะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาทแล้วก็จ่ายครั้งเดียวหรือจ่ายทุกเดือนคะ
จ่ายทุกเดือน
อ่า
ตลอดชีวิตเลย
ถ้ามากกว่านั้นก็ เอ็ม วี โอนให้มากลูก
อ่า ข้อเจ็ดนะคะ เรามาดูหนังสือคิดธรรมหน้า สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ
ใกล้จบแล้วล่ะใกล้จบแล้ว
ใกล้แล้ว เนี่ยเหลือแผ่นเดียวนี่เองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูการแผนธุรกิจนะคะ ธุรกิจยิ่งโต คุณยิ่งมีเวลานะคะ เหมือนสอนคนขับรถให้เป็น เมื่อสอนเป็นแล้ว ผู้สอนก็ว่างงาน ในเวก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณ เอ่อ คุณจะได้ค่าสอนตลอดชีวิต คือเงิน หกเปอร์เซ็นต์ รายเดือนเป็นเงิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาทนะคะ ต่อการสร้างผู้นำหนึ่งสายงาน ถ้าคุณยังไม่เบื่อที่จะสอนคนใหม่ คุณมีสิทธิ์ได้รับ หกเปอร์เซ็นต์ ในการสอนสายใหม่อีกเรื่อยๆนะคะ อ่า เป็นรายได้แบบ passive income แม้หยุดทำยังมีรายได้ต่อเนื่องที่สำคัญทำไมคะ ถ้าคุณจากโลกนี้ไปแล้วเงิน หกเปอร์เซ็นต์ ที่ก็ยังทำไมคะ ส่งมาตลอด ซึ่งสามารถโอนให้ทายาทเป็นผู้รับมรดกได้ ดีไหมคะแบบนี้ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างการช่วยสามสายงานนะคะ ดูภาพประกอบด้วยนะคะ จากภาพนี้อธิบายได้ว่าเมื่อทำไมคะ คุณช่วยกอจนเก่งนะคะ คุณเข้าใจวิธีการทำธุรกิจแล้ว กอทำได้แสนห้าหมื่น พี วี
เห็นไหมตรงนี้ผู้นำพูด
บริษัทตอบแทนคุณด้วยการโอนเงินให้คุณดังนี้นะคะ
เขียนเขียนไว้หน่อยจะได้ไม่งง
หกเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยสี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยพี
หัวข้อนี้เลยตรงนี้นะ เขียนติดกัน
วี เป็นเงินเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเผื่อไปพูดตรงนี้ขึ้นมายุ่ง
สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาท ทีนี้เมื่อกอเก่งแล้วกอจะไปช่วย แล้วก็ชี้ไปที่กอนะคะ นี่นะคะเมื่อกอเก่งแล้วกอจะไปช่วยสอนให้การดูแลสนับสนุนญาติและเพื่อนกอบ้าง
ผู้นำพูด
นะคะ ตัวคุณเองก็มีเวลาเหลือ คุณสามารถแบ่งเวลาไปช่วยขอ นี่เราไปช่วยขออีกแล้วนะคะ ขอเข้าใจวิธีการสร้างธุรกิจนะคะ ในที่สุดเมื่อขอได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้เงิน หกเปอร์เซ็นต์ อีกเท่าไหร่คะ
สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ
ทีนี้การได้เงิน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้มากขึ้นตามการช่วยเหลือที่คุณมีต่อทีมงานยกตัวอย่างเช่น คุณมาช่วยคอ ช่วยคอที่เราก็ชี้ไปที่คอควายนะคะ ให้เขาเห็นไปเลยนะคะ คอเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีธุรกิจเติบโตเป็น ห้าแสน พี วี คูณ หก เท่ากับ สามหมื่น นะคะ สรุปเลยนะคะ เพียงคุณพัฒนาผู้นำช่วยเหลือทีมงานเพียง สาม คน ที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจนะคะ แล้วหาวิธีการช่วยเขา นะคะ ทำให้ทำธุรกิจให้สำเร็จ คุณก็มีรายได้ หกเปอร์เซ็นต์ สามสาย มากกว่าเท่าไหร่คะ แปดหมื่น ต่อเดือนนะคะ ถ้าคุณได้ช่วยให้ธุรกิจขององค์กรเติบโตขึ้นเงิน หกเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทจ่ายให้คุณก็ ยิ่งสูงขึ้นด้วยเช่นกัน ดีไหมคะแบบนี้ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะ ทีนี้ข้อแปดนะคะ ข้อแปดเรามาดูกันหน้าสิบสามนะคะ ขออนุญาตคนใหม่ ใครอาสาอ่านคนใหม่ยกมือเลย พี่โชติพี่โชติรูปหล่อนะคะ
ใหม่กิ๊บเลย
ใหม่กิ๊บเลยนะคะ
ใหม่กิ๊บเลยนะอ่าน
พี่โชติคะ
ดูหน้าสิบสาม
พี่โชติอ่านแค่ตรงนี้นะคะ สีเข้มๆตรงนี้นะคะ
อ่าครับ
เนี่ย
อ่านดังๆนะคะ
อ่าอ่าดูหน้าสิบสามนะครับการประสบความสำเร็จและมีรายได้ในระดับที่สูงขึ้น
คนใหม่
ไม่ขึ้นกับยอดธุรกิจแต่ขึ้นกับการสนับสนุนผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะฮะ อ่า
โอเคไหมคะ
แค่นี้ไหมครับ
อ่า ตัวอย่างเช่นนะคะ แปดจุดหนึ่ง ที่อ่านเลยตัวอย่างเช่นนะคะ
ตัวอย่างเช่น
อ่า
ถ้าคุณช่วยเหลือทีมงานสามคนให้เป็นแพลตินัมตัวคุณจะได้เป็นมรกต และมีรายได้ประมาณ
อ่า
สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน
อ่า พอพี่เขาอ่านถึงมรกตปุ๊บ เราก็ชี้ตรงช่องนี้
อ่ะ อ่า
มรกตสามแพลตินัมใช่ไหมคะ
มรกตสามแพลตินัม
อ่า เนี่ย
ครับ
สามแพลตินัมเป็นมรกตรายได้
อ่าได้รายได้สองแสน กว่า
โอเค แปดจุดสอง ที่อ่านถัดมาเลยค่ะ
ถ้าสะสมแพลตินัมต่อไปอีกรวมหกสายงานคุณจะได้เป็นระดับเพชร
โอเค
อ่า
พอเป็นระดับเพชรเราก็ชี้ตารางตรงระดับเพชร
อ่า หกแพลตินัมตาราง
ตรงแพลตินัมใช่ไหมคะ
ซ้ายสุด นะครับเพชร
อ่ะเราให้เราให้คนใหม่ชี้ดูก่อนเนี่ยค่ะ เราชี้ให้เขาดู
อ่าครับ
ตรงคำว่าเพชรอะค่ะ
อ่าเพชร
อ่า
หกแพลตินัม
โอเคทีนี้ก็อ่านต่อไปได้เลย
นะครับเรา อ่า ระดับเพชรเนี่ยเรามีรายได้สูงกว่า สี่แสน บาทต่อเดือน
ค่ะ
เราได้มีเวลาท่องเที่ยวนะได้สิทธิ์นั่งเครื่องบินระดับนักธุรกิจ business class และได้รับการประกาศ ได้รับการประกาศเกียรติคุณลงรูปหน้าปกของนิตยสารอาชีพ รายเดือนของ แอมเวย์ นะครับ
โอเค พอพอตรงเนี้ยพอดีวันนี้เราไม่มี Achieve ที่เป็นหน้า upline ก็เลยจะขออนุญาตโชว์ Achieve โอเคไหม
นี่
อ่า โอเค เยี่ยมตบมือให้พี่โชติก่อนนะคะ ทีนี้ข้อเก้านี้นะคะ หน้าสิบสี่นะคะ อ่า มี Achieve เราก็จะเป็นนิตยสารรายเดือนนะคะ
ตัวอย่างตัวอย่าง
อันนี้จำเป็นนะคะ ถ้า แนะนำนะคะ ถ้าท่านใดมารับที่บริษัทนี้ก็ได้นะคะ ข้อเก้านะคะ หน้าสิบสี่เรามาดูกัน อ่าใกล้จะจบแล้ว
อ่าห้าสี่
อ่า นี่ คนใหม่ใครอยากอาสาอ่านบ้างคะ
อ่ะฟาติมา
พี่ด้านหลังได้ไหมคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ได้ ฟาติมาเดี๋ยวเดี๋ยวฟาติ
อ่าอ่านตรงนี้ค่ะ หน้าสิบสี่นะคะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ค่ะ
การช่วยเหลือ
การช่วยเหลือ
ปาร์ตี้
พี่ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
เดี๋ยวพี่ปาร์ตี้อ่านดังๆให้เพื่อนได้ยินด้วยนะคะ อ่านตรง
การช่วยเหลือคนใหม่และ
ใช่ค่ะอ่านแค่ตรงนี้นะคะ โอเค
และพัฒนาให้เป็นผู้นำทั้งแนวกว้างและลึกจะทำให้คุณก้าวหน้าเป็นระดับที่สูงกว่าเพชร คุณจะได้เป็นผู้นำระดับโลกจนถึงสอง ถึงสภาสภาสองผู้สถาปนาต่อไป
โอเค พออย่างนี้ปุ๊บเราก็จะชี้มาที่ตารางบรรทัดสูงสุดนี้ก็คืออาจารย์ เอฟ ซี มงกุฎผู้สองผู้สถาปนา นี่ upline เราอยู่ตรงนี้สูงสุดเลย โอเคไหมคะอ่าทีนี้นะคะเอ่อข้อสิบนะคะ เปิดไปหน้าสิบห้า สิบหกนะคะอ่าแผนธุรกิจนะคะ ธุรกิจยุติธรรมแซงกันได้นะคะ เราดูภาพประกอบนะคะ จากภาพนะคะ ถ้าคุณช่วยเหลือผู้อื่นได้สามคนให้เป็น พี่ทันไหมคะ โอเค นี้ก็ได้เดี๋ยวนะคะเอ่ออยากให้พี่ช่วยอ่านตรงนี้ในในช่องสี่เหลี่ยมนี้ให้เพื่อนๆฟังดังๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนมีหนังสือก็มองภาพด้านซ้ายมือประกอบไปด้วยนะคะ
จากภาพถ้าคุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ติ๊กครับ
พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก เดี๋ยวพี่ติ๊กอ่านให้พวกเราฟังดังๆนะคะ
ครับ จากภาพถ้าคุณช่วยเหลือผู้อื่นได้สามคนให้เป็นแพลทินัม เช่น ก ข ค คุณจะเป็นมรกต มีรายได้ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ดูภาพเพื่อความเข้าใจ
ค่ะ
แต่กได้ช่วยให้ผู้อื่นเป็นแพลทินัมได้หกคน กจึงเป็นเพชร รายได้กว่า สี่แสน บาทต่อเดือน กมาภายหลังแต่กทำงานมากกว่าคุณ
ที่สี่
ช่วยเหลือให้ผู้อื่นเป็นแพลทินัมได้หกคน กจึงเป็นเพชรก่อนคุณ
อยู่รังสิต
ธุรกิจนี้ธุรกิจนี้ไม่สำคัญว่าใครมาก่อนใครมาหลัง ความสำเร็จอยู่ที่ว่าใครเรียนรู้และขยันทำงาน
ก็ส่งมา เซ็นเตอร์นัทวัฒน์อะไร
ออกไปช่วย คนอื่นให้สำเร็จได้มากกว่า ย่อมมีรายได้และตำแหน่งที่สูงกว่า
แถวที่พี่พี่ซีอะไรเงี้ยก็ห้าง
เยี่ยมมากค่ะตบมือให้เพื่อนก่อนค่ะ นะคะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ
บ่ายสอง
หน้าสิบเจ็ดนะคะเรามาดูกัน
บ่ายสองเหรอ บ่ายสอง
หน้านี้ อธิบายนิดนึงนะคะ รางวัลการดำรงคุณสมบัติครั้งแรกนะคะ
ต้อง
อ่าแล้วก็มาอ่านที่เพชรคู่เลยนะคะเพชรคู่
บ่ายสองโมง
ดำรงคุณสมบัติครั้งแรกจ่ายหนึ่งล้านสองแสนนะคะ ปีถัดไปก็สามแสนเก้าหมื่นหกพันแล้วก็ชี้มาที่มงกุฎผู้สองผู้สถาปนาเลยนะคะอ่าปีแรกเลยจ่ายที่หกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทนะคะ เขียมเขียมพอใช้ไหมคะอ่า แล้วก็ปีถัดไปก็สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะอ่า ทีนี้ข้อสิบสองนะคะ หน้าสิบแปดนะคะอ่าสุดท้ายแล้วหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายนะคะ
ชอบหน้านี้เลย
นะคะชอบหน้านี้เลยใช่ไหมคะพี่เลียง ธุรกิจแอมเวย์เป็นมรดกโอนให้ทายาทได้จริงนะคะ อ่า อธิบายลักษณะงานทั่วไปว่าพ่อแม่นะคะเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ รายได้เพิ่มจนอายุ หกสิบ นะคะก็เกษียณเห็นไหมคะ รายได้ก็เหลือศูนย์ทีนี้ลูกก็เริ่มต้นทำงานใหม่รายได้เพิ่มขึ้นจนอายุ หกสิบ ก็เกษียณอีกแล้วนะคะทีนี้รายได้ก็เหลือศูนย์หลานก็มาเริ่มต้นอีกนะคะเริ่มต้นใหม่อีกเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะงาน แอมเวย์ ดูตามกราฟเลยนะคะอ่า คุณพ่อคุณแม่ทำ แอมเวย์ มีรายได้เพิ่มขึ้นจนเป็น แอมเวย์ เป็นนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับเพชรนะคะลูกสามารถมารับธุรกิจต่อไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ถ้าลูกไม่ทำต่อแล้วก็มารับรายได้เดือนละ สี่แสน บาทได้เลยตลอดไปนะคะแต่ถ้าลูกขยันแล้วทำเพิ่มลูกก็เติบโตเป็นระดับเพชรคู่แล้วเมื่อหลานมารับต่อก็สามารถทำเพิ่มจนเป็นเป็นมงกุฎคู่ได้เลยนะคะสรุปนะคะสองบรรทัดสุดท้ายนะคะลักษณะงานทั่วไป นะคะไม่สามารถโอนความสำเร็จให้ผู้อื่นได้แต่ธุรกิจแอมเวย์สามารถถ่ายทอดความสำเร็จเป็นมรดกให้ทายาทได้ค่ะ
สุดยอด
อ่าเยี่ยม อย่างนี้ดีไหมคะ
ดี
ทุกท่านสุดยอดเลยนะคะแต่ทีนี้เวลา